ตั้งแต่ซื้อบ้านหลังแรกเป็นของตัวเองก็ตกลงกับแฟนเลยว่าเครื่องกรองน้ำที่บ้านเลือกใช้ของ Coway กันเถอะเหตุผลก็คือดูแลบริการหลังการขายดีมาก
เขา
ไม่ว่าจะเป็นโคดี้มาเปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีทุกๆ 4 เดือนยังดูแลทำความสะอาดให้ทุกๆ
และ
2 เดือนตลอดสัญญามีบริการซ่อมฟรีหากเครื่องมีปัญหาตลอดสัญญาด้วยเช่นกันเรายังไม่ต้องจ่ายเงินก้อนทีเดียวเพื่อซื้อเครื่องกรองน้ำด้วย
มี แถม
เพราะเราจะจ่ายแบบ subscribe รายเดือนเจ๋งมากสำคัญดีไซน์และนวัตกรรมเขาเลิศมาก
นี้ ที่
เข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์ของบ้านเลยกรองก็ยังมีระบบ
ตัว
RO 6 ขั้นตอนมั่นใจได้เลยว่าน้ำที่ได้สะอาดปราศจากสิ่งปนเปื้อนแน่นอน
มัน
เครื่องกรองน้ำ Neo Plus ตัวนี้ยังสามารถทำน้ำได้ 3 อุณหภูมิด้วยนะ น้ำร้อน น้ำเย็น น้ำอุณหภูมิห้อง เราสามารถปรับหมุนปุ่มได้ง่ายๆ ใครกำลังมองหาเครื่องกรองน้ำที่ตอบโจทย์ทุกคนในบ้านเจนได้เลย
เชื่อ
เลือก Coway ถูกใจคุณแน่นอนสนใจเครื่องกรองน้ำ
ใครสน
Coway แบบบ้านเจนสามารถตามไป
สาม
subscribe Coway ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะ